เอาละครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่วงไร้สาระเล่นเกมสนุกไปวันๆนะครับ โอเควันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับอ่า ธาตุอ่า ธาตุพิษกันนะครับผม โอเค มาดูกันดีกว่าว่าอ่าธาตุพิษมันมีตัวอะไรบ้างแล้วก็อะไรบ้าง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับธาตุพิษนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ผมเคยเห็นเขาเล่นกันอยู่นะ แต่ก็น้อยที่ส่วนน้อยก็จะเล่นกันแต่อ่าหลักๆอยู่ก็เอ่อมีไม่กี่ตัวหรอกที่ผมเห็นอยู่ โอ้แต่ว่ามีตัวใหม่เข้ามาด้วยแฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนมันเป็นตัว buff ธาตุหรือว่าตัวนี้หรือเปล่าตัว buff ธาตุตัว buff ธาตุธาตุพิษมันมีหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยเล่นเลย เอ่อหรือว่าให้ผมไปศึกษาข้อมูลก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงเกี่ยวกับอ่าธาตุพิษกันดีถ้าผมย้ายผิดตัวนี้หรือเปล่าที่เป็นตัว buff ธาตุธาตุพิษ อืมขอดูสักแป๊บนึงนะอ่า สร้างความเสียหายของเป้าหมายไม่ใช่ อ่าเป้าหมายจะเพิ่มขึ้นความเสียหาย อ่าแล้วเป้าหมายติดสถานะไม่ใช่ เป้าหมายเพิ่มความเสียหาย อ่าสร้างผลให้สร้างความเสียหายอันนี้มันสร้างความเสียหาย สร้างศัตรู สร้างความเสียหายสร้างความเสียหาย เอาเป็นว่าผมรีวิวท่าอื่นก่อนดีกว่าเอาเอาท่าที่ผมรู้ก่อนดีกว่านะอ่าท่าที่ผมไม่รู้ก็ตั้งไว้ก่อนท่าพิษนี้คือผมไม่รู้เอาเป็นว่าเป็นธาตุหินก่อนได้กันนะ อ่าธาตุหินคือผมเคยเล่นผ่านๆมานะครับโอเคเรามาดูธาตุหินกันก่อนดีกว่า โอเคธาตุหินตัว buff ธาตุของธาตุหินนะครับก็คือเอ่อตัวอยู่กราดอนอยู่ไหนก็ไม่ใช่กราดอนไทยผมพูดผิดอีกแล้วไอตัว ธาตุหินธาตุหินไอตัวตึกตัวตึกตัวตึกอยู่ไหนตัวตึก ตัวตึกตัวตึก มันสามารถทำเป็นร่าง master ได้ด้วย อ๋อนี่ครับอยู่ตัวสุดท้ายเลยไอตัวตึกนี้อ่าเป็นตัว buff ธาตุธาตุหินนะครับอ่าอ่าผมอ่ามันสามารถทำเป็นร่าง master ได้นะตัวตึกนี้อ่าเราสามารถอ่า ใช้ชิปทองแลกได้นะถ้าผมจะไม่ผิดตัวตึกมันเป็นตัวธาตุหิน อ่าตัวธาตุหิน อ่าตรงนี้ ตัวตึกโอ้ไม่ใช่สิใช้ชิปใช้ชิปทองแลกไม่ได้ด้วยแฮะ ต้องใช้เป็นเศษชิปของมันนะครับวิธีได้มันก็คือตามกิจกรรมเลย อืมคือมันจะมากิจกรรมแบบนี้ครับก็คือสุ่มสิบครั้งแล้วก็มันจะได้ชิปตามที่จำนวนก็มันเป็นตัว buff ธาตุแหละนะครับก็ต้องทำใจหน่อย อืม ธาตุหินตัวต่อไปอ่าตัวธาตุตัวตึกนี้เป็นตัว buff ธาตุนะครับ แล้วก็อ่า ทำเป็นร่าง master ได้แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องใช้อ่าเจ็ดร้อยกว่าฟักทองหรือเปล่าเพื่อจะทำเป็นร่าง master แต่ตัว buff ธาตุส่วนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้สามร้อยอ่าชิปเศษ ชิปเศษสามร้อยนะ ถึงจะทำร่างอ่าร่าง master ของตัว buff ธาตุได้ทุกตัวเลยแหละที่ผมสังเกตมา ตัวนี้ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับ อืม ตัวต่อไปนะครับ อ่า แล้วก็คือผมที่เขาจะเล่นนิยมกันก็คือ อ่า ตัวเจ้าหญิงนะครับ ตัวเจ้าหญิงนี้ที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ก็คือ อ่า เอาไว้อยู่ในทีม fairy หรือทีมหินก็ได้นะครับ คือตัวเจ้าหญิงมันดีตรงที่ว่า อ่า มันจะไม่ติดสถานะนะครับ แล้วก็จะ ถ้าผมจะไม่ผิด อ่า พอ อ่า จะติดสถานะ มันจะเด้งสถานะไปใส่ศัตรูกลับหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะตามนี้แหละครับ อ่า ตัวเจ้าหญิงก็สามารถทำเป็นร่าง master ได้ แล้วก็สามารถทำเป็น อ่า ร่าง Dynamax ได้ด้วยนะครับ แต่มันสามารถทำเป็นร่าง Red ได้ด้วยก็คือร่าง Resonance นะครับ อ่า แล้วตัวต่อไปธาตุหินที่เขาจะใช้กันก็ตามหลักๆที่ผมเห็นเมื่อก่อนนะ ก็คือตัวพิษตัวนี้นะครับ อ่า ตัวหินตัวนี้ก็คือ อ่า เอาก็ไว้ยืนไว้ อ่า เอาสถานะพิษของเขานะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อ่า จะเปลี่ยนเป็นตัวลิจิล็อกก็ได้นะครับ คือเพิ่มพลังป้องกันให้ทีมหินเข้าเข้าไปอีก คือยิ่งยืนยิ่งถึกยิ่งหนานะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นปูเตร่าร่างใหม่ก็ได้นะครับ คือปูเตร่าร่างกระดูกนะครับ ก็จะเพิ่มพลังป้องกันให้ทั้งทีม แล้วก็จะ อ่า มันจะมีเอฟเฟกต์ อ่า พายุหินนะครับ ก็ถ้าทีมบินเจอ อ่า ทีมดินเข้าไปก็จะค่อนข้างจะหนาวๆนิดหน่อยนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นไอตัวนี้ก็ได้นะงูน้ำแข็ง ก็ได้นะครับ อ่า สามารถทำเป็นร่าง master ได้ด้วย คืองูน้ำแข็งนี้ อ๋อ ผมลืมบอกวิธีหาไปเลย ไอ้งูน้ำแข็งนี้ต้องใช้ห้าร้อยอ่า เศษชิปนะครับ เพื่อจะเลขตัวมันมา แล้วก็จะทำร่าง master ได้ก็ต้องใช้ห้าร้อยฟักทองนะครับ แล้วก็ร่างใหม่ของปูเตร่าก็คือ อ่า เราต้องใช้ห้าร้อย สิบเจ็ดมันชิป เศษชิปเหมือนกัน แล้วก็ อ่า ร่าง master ของมันก็ต้องใช้ห้าร้อยฟักทองนะครับ อ่า แล้วก็ อ๋อ ผมก็จะแนะนำเป็นไอตัวบังกิรัสก็ได้นะครับ แต่บังกิรัส อ่า เพื่อนๆอาจจะ อ่า สมมุติอยากจะเล่นทีมหินจริงๆ ก็คือช่วงแรกๆ อ่า อาจจะเก็บซิเศษ เศษชิปไม่ได้ก็เอาเป็นบังกิรัสมายืนแทนไอ้พวกตัวทำ damage ก่อนก็ได้นะครับ พอหลังๆแล้วพอเราอ่ามีตัวละครโหดๆพวกพวกนี้หรือพวก นี้มาแล้วหรือพวกเจ้าหญิงเอยอะไรเอยแบบนี้เอย แล้วนะครับ ผมแนะนำว่าก็ให้ถ่ายโอนไปให้ไอ้พวกอ่าข้างต้นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อ่าให้ตัวบังกิลาสให้เป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ก็เราไม่ได้เสียทรัพยากรไปเปล่าๆ อ่าผมอาจจะแนะนำแบบนี้นะครับอ่าจะใช้เป็นตัวบัฟธาตุอ่าแล้วก็ดิจิล็อกอ่ายืนตัวเดินยืนด้านขวานะครับ แล้วก็ใช้บากิลาสยืนด้านซ้ายนะครับ เป็นทีมแบบเริ่มต้น basic basic แรกๆง่ายๆนะครับ แบบ อ่าหาของอ่าไม่ยากไม่ไม่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ หรือพอเรามีของมานิดหน่อยก็ทำอ่าเรามีร่างหินนี้มาแล้วใช่ไหมครับอ่าเราก็หาตัวเจ้าหญิงก็ได้นะครับ เอามายืนเป็นตัวนำอีกหนึ่งตัว หรือว่าเล่นไปสักพักแล้วก็เรามีกำลังทรัพย์มากขึ้น อ่าเราอาจจะสุ่มเอาไอ้ตัวพิษนี้มาก็ได้นะครับ แล้วก็มายืนเทนเบนจล็อกไปก็ได้ แล้วก็ใช้เจ้าหญิง แล้วก็ถ้ามีกำลังขึ้นมาอีก เพื่อนๆอาจอยากจะเล่นโพเทร่าก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนทีมได้ตามที่เพื่อนๆอยากเปลี่ยนเลยนะครับ หรือจะไว้เจ้าหญิงไว้ตลอดก็ได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นร่างไดนามิกและก็ลิซเนนนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้มามันเข้ามาใหม่ ผมไม่เคยเห็นใครเขา มันเข้ามาในเซิร์ฟเราหรือยังอะครับ ผมก็ไม่เห็นใครเขาเล่นกันทีนะ ผมว่ามันยังไม่เข้ามาทีนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งขนาดไหน แต่มันมีร่าง master เข้ามาพร้อมกันเลย น่าจะเก่งน่าดูนะครับ ความคิดผม แต่มันยังไม่เข้าในเซิร์ฟของเราเลย อ่า เห็นเขาบอกว่า อ่า ลูกันลูกันร่างนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ค่อนข้างจะ ไปเพตัวแบบใหม่ๆ พวกนี้ซะมากกว่า ผมคิดว่าคือพวกนี้มันจะเก่งกว่า อืม ผมก็จะแนะนำเป็นโปเตร่ากับไอ้พวกนี้ซะมากกว่านะครับ ทีมหิน คือทีมหินคือคืออ่าน่าเล่นตรงไหนใช่ไหมครับ ก็คือทีมหินมันค่อนข้างจะมีตัวแข็งๆเยอะนะครับ แล้วก็ตัว damage ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อ่าเป็นตัวที่สามารถอ่าจบทีมบินได้แบบไม่ยากเย็นมากสักเท่าไหร่นะครับ ขึ้นแล้วแต่ speed แต่ว่าก็ทีมบินก็เสียเปรียบเยอะนะครับ ถูกเอาถูกทีมหินเข้าไป หรืออ๋อผมลืมบอกไปหรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบว่าอ่า อาไซวุธใส่เป็นธาตุธาตุหินก็ได้นะความคิด โอเคครับอ่ามาต่อจากเมื่อกี้นะครับก้องขอโทษด้วยเอ่อเดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร อ่าก็คือผมอธิบายไปหมดแล้วใช่ไหมตัวไหนคือน่าเล่นน่าเล่นเออ เอ่อแต่เพื่อนๆสงสัยว่าทำไมผมไม่แนะนำตัวนี้นะครับ ก็คืออาจจะเล่นได้เหมือนกันแต่ผมไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่ อ่าแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีโอกาสสุ่มได้หรือเปล่า ถ้ามีโอกาสสุ่มได้ก็เอามาเล่นก็ได้นะครับ เอามาแทนพวกอ่าช่วงแรกๆก่อนก็ได้ตามที่ผมบอกไป ผมผมได้ผมได้บอกไปหมดหรือยังวิธีการหา ผมบอกแค่อ่าโพเตร่าเจมปูแค่โพเตร่าใช่ไหม อ่าต่อไปก็คืออ่าตัวบังกีรัสนะครับอ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนคือเราสามารถหาจับได้แต่ตอนนี้เราไม่สามารถหาจับได้เลยนะครับคือเราต้องอ่าเอา อ่าเศษชิปไปแลกหรืออ่าในการสุ่มไข่มันจะดบอ่า เศษของบังกีรัสมาประมาณสัก สิบหรือแปดอันรวมๆให้ครบประมาณแปดสิบอันหรืออ่าแปดร้อยชิปทองนะครับเพื่อจะแลกตัวมันมาของบังกีรัสนะ อ่าตัวต่อไปก็คือเดจิล็อกเดจิล็อกเราสามารถหาจับได้นะครับอ่าอยู่ในสภาพอากาศถ้าถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะอยู่ถุงทรายนะครับ อ่าต่อไปก็ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันไม่สามารถจับได้นะครับเราสามารถเอาชิปทองแลกได้นะครับอ่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถ้าผมจะไม่ผิดถ้า ไม่ หนึ่งพันหกร้อย ก็ สองพัน นะครับราวๆแค่นี้นะครับ อ่าแล้วก็อ่ามีโอกาสสุ่มได้อยู่นะผมผมเคยเห็นมีคนเปิดสุ่มได้อยู่อ่าแล้วก็เจ้าหญิงนะครับมีโอกาสเปิดสุ่มได้เหมือนกันแล้วก็สามารถ อ่า อ่าใช้ชิปชิปทองเลขได้นะครับก็คือต้องใช้ สองพัน นะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าอยากจะทำเป็นร่างเมกา ไม่ใช่ร่างอ่าร่างเมกาก็ถูกอยู่ก็ต้องทำเป็นร่างเมกาก่อนอ่าต้องใช้หินหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ต้องใช้ไอ้พลังลึกลับกันด้วยไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็นร่าง master เราต้องใช้ห้าร้อยฟักทองนะครับเพื่อจะเลขอ่าเศษของมันมา อ่าต่อไปก็อ่าที่ผมบอกไปคือลูกันลูกันนี้ก็ก็คือ มันมาเป็นกิจกรรมว่าตอนนี้มันไม่มีกิจกรรมให้เลขแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รู้ว่าอ่ามันมีบางครั้งนะครับอ่าในการเติมเงินเมื่อได้ตัวมันมาก็มีมีอยู่ผมเคยเห็นผ่านๆแล้วก็ไอตัวแมงกะพรุนพิษตัวนี้ก็คืออ่ามีโอกาสออกในการสุ่มสิบครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็อ่าถ้าอยากได้มันจริงๆก็อ่าเราสามารถใช้เศษชิป สองพัน ชิปแลกมันได้นะครับแล้วก็ไอตัวนี้คือไอตัวนี้ผม อ่าลองหาข้อมูลแล้วนะก็คือ อ่ามันแบบว่ามันเข้ามาในสมุดแล้วแต่ตัวมันยังไม่เข้านะครับไม่รู้อ่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่าจากที่ผมสังเกตก็ไม่มีใครเล่นอยู่ตามที่ผมเล่นมาก็ไม่เห็นมันเข้ามานะครับอ่าต้องรอกันไปก่อนว่ามันจะมาแบบไหนนะครับโอเคไอตัวตึกนี้ก็คืออ่าเรา อ่า ต้องสุ่มในการสิบครั้งนะครับถึงจะได้มันมาเพราะว่าเราไม่สามารถเอาเศษชิปเลขมันได้นะครับแล้วก็ร่าง master ของมันเราต้องใช้ห้าร้อยฟักทองนะครับในการเลข แล้วก็ร่าง Resonance นี่ก็คืออ่าถ้าผมยังไม่ผิดต้องใช้ ห้าพัน หรือเปล่า อ่าถ้าเป็น Dynamic ก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าถ้าเราอ่าทำกิจกรรมต่างๆมันก็ลดมาอีกเหลือสัก หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนะครับ โอเคทีมหินผมก็คิดว่าผมก็น่าจะอธิบายรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะไอตัวที่ว่าเราสามารถเล่นได้แล้วก็ไม่สามารถไม่สมควรเล่นอะไรแบบนี้ อ๋อแล้วก็อีกตัวนึงอาจจะเพื่อนๆอาจจะเอาเป็นไอตัวนี้ก็ได้นะครับแต่แบบผ้าพันคออ่าแต่ผมแนะนำว่าอ่าตัวนี้อ่าใครใครอยากจะสะสมก็ได้นะครับเก่งเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เก่งเก่งเหมือนกันแต่ผมค่อนข้างจะไปเชียร์เป็นตัวนี้เสียมากกว่าเพราะว่าอ่า รู้สึกว่ามันจะ มันมีแบบว่าโจมตีแล้วก็ดำน้ำได้ด้วยนะก็คือแบบว่า passive แล้วก็การโจมตีของมันครบเครื่องกว่านะครับหรือจะเป็นปูเตร่าแบบนี้ก็ได้ที่ผมค่อนข้างจะเชียร์เหมือนกัน อ่าคือโปเกมอนธาตุดินก็หินก็มีหลายตัวนะครับ อืมอาจจะตัวฟรีก็มีครับหนึ่งตัวเหมือนกันตัวที่เราสามารถหาได้ แล้วก็ตัวเก่งๆที่แบบว่าใช้พิษในการโจมตีนะครับผมจะไม่ผิดในอ่าในอนาคตไอตัวนี้น่าจะมีร่าง master นะครับถ้าผมจะไม่ผิดผมเคยเห็นในเซิร์ฟนอกผ่านๆอยู่ อืม กระนั้นอ่าคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเหลือเรื่องทีมหินนะครับ เอ่อโอเคเอ่อเราเอ่อไว้ดูคราวหน้าดีกว่าว่าผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็อ่า รายละเอียดแบบไหนแล้วก็ถ้าอะไรอีกนะครับอ่ารอชมได้เลยนะครับแล้วก็อ่า ขอให้รักษาสุขภาพสุขภาพกันด้วยนะครับผมเห็นโรงเรียนก็เปิดเทอมมาแล้วว่าเพื่อนๆนี้คงน่าจะเรียนออนไลน์ไม่น่าจะเรียนออนไลน์กันแล้ว ก็ขยันขยันนะครับโอเคผมให้กำลังใจได้แค่นี้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผมบายครับผม